สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีก หนึ่งอย่างนะครับ นี่คือมะพร้าวเต่าครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ คือมะพร้าวเต่า เรามาดูข้างในครับว่าลูกเขาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ฮะ อยู่ข้างในแบบนี้ เฮ้ย ยังมีแบบนี้อีกเหรอฮะ เมืองไทย ไม่เคยเห็นครับ นี่คือมะพร้าวเต่านะครับ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเป็นมะพร้าวเต่า ผมก็เลย เอ๊ะ มันเป็นยังไง ก็เลยพามาดูนะฮะ นี่คือลักษณะของมะพร้าวเต่าครับ ข้างในก็จะเป็นลูกนี่ฮะ สีเหลืองๆอยู่ข้างในนี่ครับ แบบนี้ โอ้ โหเต็มเลยครับนี่ ด้านข้าง อันนี้คือมะพร้าวเต่านะครับ ใครเคยเห็นนะครับ หรือใครไม่เคยเห็นคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่ามันเป็นมะพร้าวเต่า ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับ ถ้าใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ตรงที่ผมอยู่ก็คืออำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ อยู่ในโซนของภาคเหนือ วันนี้พามาชมครับ ไม่เคยเห็นครับ ดูรอบๆนะ ด้านข้างนี้ฮะ โอ้นี่ครับ เป็นลูกแบบนี้ เขาบอกว่าหยิบออกมาดูได้ ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันมี เหมือนคล้ายๆกับเป็นเยื่อเป็นอะไรหุ้มหรือเปล่า ก็เป็นลูกแบบนี้ครับ ติดกันเนี่ย อันนี้เหมือนคล้ายๆเป็นเปลือกมัน นะครับ นี่ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ พามาชมมาดู นี่ครับ ลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นเหมือนมะพร้าวเลยครับ แต่ว่าใบไม่ใช่ นะครับ แต่ลักษณะคล้ายๆกันแหละนะครับ เนี่ย มะพร้าวเต่า เหมือนเต่าตรงไหน <laughs> เหมือนเต่าตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ วันนี้หาของแปลกๆมาดูมาชมกัน ไม่เคยเจอมาก่อนครับ มันก็มีด้วยเนาะประเทศไทยแบบนี้นะฮะ หรือว่ามันเป็นของประเทศอื่นหรือเปล่าครับ เขาเอามาปลูกนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เผื่อใครที่แบบว่า รู้นะครับว่าต้นตอเข้ามาจากประเทศอะไรก็พิมพ์นะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ จะได้ทราบเป็นข้อมูลนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กับต้นอะไรเนี่ย ต้นปาล์มหรือเปล่านะครับ แบบนี้ อันนี้คือใบของเขา ความสูงตอนนี้อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ จากโคนต้น ถึงยอดนะครับของใบเขา ประมาณ 2 เมตรนะครับ ลูกเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ อยู่เป็นพุ่มเป็นพุ่มแบบนี้นะครับโอบอุ้มด้วยเยื่อของเขาครับแบบนี้ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ใครรู้นะครับ ใครที่เคยเห็นมาก่อนนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องนำชัยลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ